ค่ะขอบคุณนะคะ ทางท่านสสน้ำ ธีรพรสิทธุไพรนะคะสสร้อยเอ็ดผู้ที่เป็นเลือดนักสู้ตัวจริงนะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้บุคลากรที่มาทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงและต่อไปค่ะขอเชิญทางท่านผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยากที่จะกล่าวถึงปัญหานะคะ ที่พวกเขาได้ประสบ แล้วก็อยากที่จะ ร้องให้ถึงรัฐบาลนะคะ ให้ได้ลงมาช่วยเหลือพวกเราค่ะ ขอเชิญค่ะ แนะนำตัว
เรื่องราคาปุ๋ยเรื่องราคายาทุกอย่างนะครับ ชาวนาโดนตลอดเฉพาะเรื่องน้ำตอนนี้ลำบากมากนะครับ แต่ข่าวว่าเมื่อก่อนเขตเสนาเป็นทุ่งรับน้ำ เป็นแก้มลิง แต่น้ำไปไม่ทั่วถึงบางที่บางที่แห้ง บางที่น้ำเต็มเลยเฉพาะชายนาและก็ไม้ชัยตอนนี้น้ำเต็มมากนะครับ การสัญจรก็ลำบากขึ้น ถนนหนทางก็พังเสียหายหมดแล้วนะครับ คืออยากช่วยเหลือช่วง หลังน้ำท่วมเนี่ยเรื่องถนนต่างๆ ที่มีการต่ำหรือทรุดตัวลงนะครับ อยากให้มีการแก้ไขหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับที่ว่าบางนานเนี่ยปีหน้าหรือปี
อีกบ่อหนึ่ง บ่อแจงร้อน และที่จะเปิดใหม่อีกสองบ่อ <laughs> ที่จะเปิดใหม่อีกสองบ่อเนี่ยเพราะต่อไปเนี่ยเวิ้งท้ายๆเนี่ย ทำมากินไม่ได้เนี่ย พอวิทน้ำมามันเปรี้ยวข้าวจะตายหมดนี่ผมก็ขอฝากท่านไว้อืมให้ให้คอยดูแลเพราะหนึ่ง ไปร้องที่อำเภอที่จังหวัดก็เขาก็เงียบเฉยหมด เงียบเฉยเรื่องจริงๆที่ที่ผมมีข้อมูลอยู่ ตอนนี้ไปดูได้ไปดูกับผมได้เพราะตอนนี้เขากำลังดูดน้ำออก เนี่ย ก็ขอฝากท่านไว้ครับ
หมายในอนาคตเราพวกเราต้องสำเร็จที่จะช่วยกัน ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารนะครับแล้วก็ทีมงานโฆษกพรรคเพื่อไทย ตลอดจนฝ่ายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการรับรู้รับทราบ ปัญหาของพี่น้องประชาชนตามที่เราได้ประกาศเจตนารมณ์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ ทำไมต้องชีวิตใหม่ครับ ท่านใหญ่ครับทำไมต้องชีวิตใหม่ ก็เพราะชีวิตเก่าที่นี่มันย่ำแย่มาก มันไร้อนาคต ไร้ความหวัง นะครับมองไปข้างหน้ามีแต่มืดบอด
บ้านทางสสเขตนะ มีขนมจีนน้ำยา มามาเลี้ยงนะกันไงก็ขอเชิญทานร่วมกันก่อน แล้วก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆเป็นคนเป็นกลุ่มแม่บ้านเนาะฝากท่านสส ทุกท่านค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าเราก็ได้รับฟังความคิดเห็นโดยรวมพอสมควรนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติม เรามีตัวแทนอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ท่านสสนบนะคะ ท่านสสลักษณ์ตรงนี้ รวมถึงพี่ออสวิทยานะคะ ก็ยังคงไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนไป
โธ่นั่งกันเป็นไอ้นี่
เอาพวกเราทุกคนเลย คนละพวงกัน